สำหรับคลินิกเฉพาะทาง การดูแลคนไข้โรคเรื้อรัง ให้เหมือนเดิมทุกครั้งที่เขากลับมาค่ะ ในการดูแลคนไข้โรคเรื้อรังเนี่ย สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่การให้ยาใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่การตรวจซ้ำแต่คือความสม่ำเสมอ และความใส่ใจที่เขาจะรู้สึกได้ทุกครั้งเมื่อเขากลับมาค่ะ เพราะว่าคนไข้บางคนไม่ได้ต้องการอะไรมาก เขาแค่อยากให้คุณจำได้ว่าเขาเคยพูดอะไรไว้เมื่อเดือนก่อน หรือแค่ไม่ต้องการที่จะเล่าเรื่องเดิมซ้ำๆในทุกครั้งที่เจอกันค่ะ ปัญหาที่หลายคลินิกที่ต้องเจอนะคะ คือคนไข้หายไปหลายเดือน และกลับมาไม่มีข้อมูลให้ตามต่อ และเจ้าหน้าที่ใหม่ไม่รู้ว่าเคสนี้เคยเจออะไรมา และร้องเรียนเรื่องอะไรมา หรือว่ามีปัญหาอะไร อย่างการนัดหมายการติดตามไม่ได้ถูกรับรู้อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะสำหรับแนวทางการเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่อง ของคลินิกที่ใส่ใจเรื่องนี้ จึงเริ่มใช้ระบบที่ติดตามทุกการเปลี่ยนแปลงของคนไข้ไม่ใช่แค่ประวัติของการรักษา แต่รวมถึง feedback ความรู้สึกและข้อร้องเรียนของคนไข้ที่อาจจะดูเล็กน้อย แต่ว่าสำคัญต่อใจของผู้ที่เข้ารับบริการค่ะ Manzo CRM Solution เป็นอีกระบบหนึ่งที่จะช่วยให้ทีมงานของคุณดูแลคนไข้ได้อย่างต่อเนื่อง บันทึกข้อมูล feedback และข้อร้องเรียนแบบแยกเคสติดตามแบบเดิมได้ทุกครั้งค่ะ โดยที่ไม่ต้องเริ่มเล่าใหม่ ซึ่งมี dashboard ที่ทำให้คนในทีมในคลินิกรับรู้สถานะเดียวกัน เพราะว่าโรคเรื้อรังการดูแลจึงไม่ได้จำแค่ว่าเจอที่ไหน แต่ต้องจำได้ว่าเขาเคยมีอาการยังไงค่ะ การดูแลคนไข้ให้เหมือนเดิมทุกครั้งที่เขากลับมา คือสิ่งเล็กๆ ที่สร้างความรู้สึกไว้วางใจ ได้ยิ่งกว่าการใช้เครื่องมือแพงๆ และถ้าคลินิกของคุณอยากเริ่มดูแลระบบนี้ Manzo CRM Solution เป็นระบบที่จะช่วยคุณจัดการสร้างความแตกต่างที่ใหญ่ได้ สนใจสแกน คิว อาร์ Code นี้เพื่อพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์ดีๆ Insight โดนๆ และพบกันใหม่ อี พี ถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ